ดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับนี่วันนี้ Honda Forza 350 นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นกล่องข้างจากทางแบรนด์ SHAD ลูกค้าติดตั้งกล่องท้ายไปแล้วนะครับ จะเป็นรหัส SHAD 58X จากทางร้านไป นี่มาไกลจากหัวหินเลยนะ เป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะครับผม ใบข้างตัวนี้ประมาณ 36 ลิตร สามารถใส่หมวกได้ประมาณ 1 ใบเต็มๆเลยนะครับ ส่วนชุดขาจะเป็นขาแหลกข้างตรงรุ่นเลย ถามเรื่องความกว้างก็กว้างมากๆ แต่ถ้าชอบก็จัดให้ได้นะครับ อันนี้จากมุมด้านหลังนะ ตัว 58 ใบท้ายสามารถปรับระดับได้นะครับ ขึ้นลงได้ ส่วนใบข้างปรับไม่ได้นะครับ แต่สามารถใส่หมวกได้1ใบเต็มๆเลย ถ้าเปิดก็บิดกุญแจแล้วก็พุชกดเปิดออกมาได้เลยนะ นี่ชุดขาตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูจากด้านในนะครับ โอเค Open ภายในก็ใหญ่โต หมวกเต็มใบได้1ใบเต็มๆเลยนะครับ ตัวกล่องเขาจะมีขอบยางกันน้ำรอบใบอยู่แล้วนะ แล้วก็มีตัวรับตรงนี้ให้ เผื่อมีก็ใช้เป็นกระเป๋า แล้วก็มีสายรัดด้วยนะครับ ปิดปั๊บ แล้วก็ล็อกได้เลย ดูจากมุมด้านหน้านะครับ ก็เลยกระจกนะ ไม่ใช่ไม่เลยเลยเหมือนกันนะครับ กว้างอยู่ แต่ลูกค้าชอบก็จัดให้ได้นะครับ ถ้าสายออกทริปต่างจังหวัด กล่องน้ำหนักเบามากนะ แล้วก็ชุดแหลกอะไรพวกนี้แข็งแรงแน่นอน สนใจก็สอบถามร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับ ให้ดูอีกรอบ ให้ดูอีกรอบ SHAD SH36 ฝาด้านบนจะเป็นฝาคาร์บอนนะ ดินดูมุมจากด้านท้าย ชุดแหลกเข้ามาชิดตัวรถก็จะได้ประมาณนี้ครับ ตัวเหล็กตัวนี้เขาจะมีอะแดปเตอร์เป็นบูชด้านในนะ เข้าไปเสริมอยู่ ของท้ายก็เป็นรหัส SHAD 58 มีเบาะพิงให้ด้วย ใหญ่มาก ฝากไว้ด้วยนะครับผม สนใจก็สอบถามที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะ กล่องพลาสติกข้อดีคือเบาะพิงเขานิ่มมากเลยนะ ใส่ซ้อนถูกใจแน่นอน แล้วทนด้วยนะกล่องพวกนี้ นี่ ร้านตั้งอยู่แยกอรุณอมรินทร์นะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะ JJ BIKE SHOP เรามี2สาขานะครับ แยกอรุณอมรินทร์กับซอยวัดศรีประวัติถนนกาญจนาภิเษกขอบคุณครับผม